สวัสดีทุกๆคนที่ขยันฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งการพูดการอ่าน แล้วก็รวมไปถึงการเขียนและอื่นๆด้วยนะคะโบได้ข้อความจากน้องเหมียวนะคะ เหมียวเมอรี่เหมียวเมอรี่นะคะ น้องเหมียวมีช่อง YouTube ด้วยหลายๆช่องที่ว่าจำได้ก็จะเป็นช่องเหมียวเมอรี่กับเหมียวดีไลท์อะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็ฝึกภาษาอังกฤษของเขาอยู่บ้างตามโอกาสที่เขาจะจัดสรรจากภารกิจในชีวิตแล้วก็การงานเขานะคะ มาอ่านกันเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยโป๊ตอ่านกับน้องเหมียวไปแล้วในกลุ่ม LINE นะคะ ของโป๊ตเองนะ กลุ่ม LINE ที่โป๊ตสร้างขึ้นเนิ่นนานนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีโป๊ตนี่แหละที่แชร์ YouTube อยู่เนืองๆนะคะ แล้วก็นานๆน้องเหมียวก็จะเข้ามาแจมๆกันด้วยนะคะ ก็ใครขยันมากขยันน้อยก็ตามโอกาสแล้วก็เวลาที่จะสรรกันได้อะนะ มาอ่านกันนะคะ เป็นเรื่องที่สนุกดีแล้วก็มีคำศัพท์ไม่ยากเลยนะคะ สิ่งแรกที่ว่าอยากจะชี้แนะก็คือชี้แนะ ชี้นำ สังเกตว่า tense ในเรื่องนี้เป็น tense อะไรนะคะ ทุกคนลืมกันหรือยังว่าคำไหนที่เราจะรู้ว่า tense เป็น tense อะไรในเรื่องที่เราอ่านคำกริยานะคะ verb นั่นเองนะคะ ในที่นี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่า verb มีผลกับประธานยังไง เดี๋ยวโพสอ่านนิดนึงแล้วโพสจะอธิบายให้ฟังนะ Carlos buys a new car เอาแค่นี้ก่อน สังเกตดูว่า buys buy เป็น verb นะคะ แล้วก็มี s เติมหลัง นั่นแสดงว่าเป็น present simple tense เป็น tense ปัจจุบันนะคะ แล้วทำไมต้องเติม s ที่ verb ใช่ไหม ที่กริยานั่นเองนะคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียวนะคะ บุรุษที่ 3 อันนี้คือสิ่งที่ท่องจำกันให้ขึ้นใจจะได้นึกออกว่าทำไม verb ต้องเติม s แล้วอ้างอิงจากประธานเป็นใครยังไงไงนะ เพราะว่าถ้าหลุดไปจากสิ่งที่ท่องเนี่ย ก็จะไม่ใช่แล้วก็จะเป็นอย่างอื่นเป็น tense อื่น เป็นประธานคนอื่น ต้องเป็นประธานบุรุษที่ 3 คนเดียวนะคะ เอกพจน์ก็คือคนเดียว verb ต้องเติม s ใน present simple tense เท่านั้น tense เดียวเท่านั้นนะคะ Carlos buys a new car. It's a very expensive car. It's a huge blue fast car. เจ้า Carlos เนี่ยเป็นผู้ชายนะ เขาซื้อรถมาใหม่แล้วก็เป็นรถที่แพงมากๆ เป็นรถใหญ่สีน้ำเงิน แล้วก็วิ่งเร็วนะคะ While driving down the street, Carlos sees a girl on a bicycle ไม่ใช่ bike เฉยๆนะ a bicycle. She has long blonde hair and is beautiful.
ในขณะที่เขาขับอยู่บนถนนนะคะเพราะจำได้ว่าไอ้ down the street เนี่ย นักเรียนโบเนี่ยเขา ไปนึกถึงว่า เอาวางลงหรือไปลงบนถนนทำนองนั้นจริงๆแล้ว down the street ก็คือ ขับอยู่บนถนนนะคะ ในขณะที่ แครอสเนี่ยขับรถคันใหม่อยู่ก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานนะคะ on a bicycle ก็คือขี่จักรยานเลยไม่ต้องไปแปลว่าอยู่บนจักรยานนะทุกคน แล้วผู้หญิงเนี่ยก็เป็นคนที่สวยนะคะ มีผมสีบรอนซ์ยาว สลวยเอาเพิ่มกันไปนะคะ He yells to her, "What's up?" She ignores him. He yells, "How's going?" She keeps going and ignores him. เจ้าแคลอสก็ตะโกนใส่เพราะขับรถอยู่บนถนนไงเสียงมันดัง แล้วก็อีกคนก็ขี่จักรยานนะ ก็เลยตะโกนเข้าไปว่า เออ เป็นยังไงมั่ง ไม่รู้คุณจะแปลเป็นภาษาไทยยังไงก็ได้นะ คือแบบเขาจีบอะนะ แต่ผู้หญิงก็ไม่สนใจ เจ้าแครอสก็ตะโกนอีก สบายดีไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายเวลาคุณจีบผู้หญิงคุณจะพูดว่าอะไรก็พูดไปนะคะ ส่วนผู้หญิงเขาก็ปั่นจักรยานของเขาไปแล้วก็ไม่สนใจไม่ตอบนั่นเองนะคะ He yells, "Hey, why won't you talk to me? I want to go to dinner with you. I'll take you to an expensive restaurant." พอผู้หญิงไม่ตอบไม่สนใจ เจ้าแครอสก็ไม่ยอมละความพยายามก็ตะโกนกลับไปอีก คุณครับทำไมคุณไม่ตอบผมล่ะ ผมจะพาคุณไป รับประทานดินเนอร์ ไม่รู้จะแปลภาษาไทยว่าอะไรวะ ก็คือไปออกเดทนะ ไปดินเนอร์อยากจะชวนไปกินข้าว เออ จะชวนไปกินข้าวเย็นนะจะชวนคุณไปกินข้าวเย็น นั่นเดาเดาเดาได้เลยว่าเวลาที่เขากำลังคุยกันเนี่ย ก็น่าจะเป็นกลางวันกลางวันนะ แล้วก็จะพาไปที่ร้านอาหารหรูๆแพงๆเลยนะครับThe girl turns, gets off the bike, and looks at him. She says, "I don't want to go to dinner, but if you give me your car, I will give you a surprise." ผู้หญิงก็ หยุดรถแล้วก็ลงจากรถนะคะ <laughs> The girl turns turn นี่ก็คือแบบเลี้ยว ก็คงเลี้ยวจักรยาน แล้วก็ gets off ก็เป็น ลักษณะที่ปกติของทั่วๆไปที่มันเกิดขึ้นน่ะ คือถ้าเขาไม่จอดจักรยานเขาก็คงลงจากจักรยานไม่ได้นะทุกคน <laughs> แล้วก็มองหน้าผู้ชายแล้วก็ตอบกลับไปว่า ฉันไม่อยากไปทานอาหารหรอกค่ะ หรืออาจจะบอกว่าฉันไม่อยากไปกินข้าวหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเธอให้รถฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเซอร์ไพรส์เธอ นี่ <laughs> ผู้หญิงสาวเขาก็ตอบไปแบบนั้นนะ Carol says, "Okay." He jumps out of the car. He gives her the keys and says, "Here are the keys." เจ้าแครอสหนุ่มก็กระหยิ่มไงกระหยิ่มยิ้มย่องอ้อได้เลย แล้วก็ลงจากรถตัวเอง แล้วก็ยื่นกุญแจให้กับผู้หญิง พร้อมกับพูดว่า อ่ะ นี่กุญแจThe beautiful blonde takes the keys and then kisses Carlos on the cheek. Then she jumps into the car and drives away. Carlos stands on the sidewalk. Now he has no car and no girl. He says, "That's it? Just a kiss on the cheek?" He gets on the bike and rides home. <laughs> ผู้หญิงผมบลอนด์เขาก็รับกุญแจรถมาแล้วก็จูบแคโรลที่แก้ม แค่นี้นะคะ แล้วก็ขึ้นรถก็ขับรถไปเลย เฉยเลยต่อหน้าต่อตา เจ้าแครอทก็ยืนอยู่บนข้างทางไอ้ฟุตบาทอะ่ะ ก็อาจจะแบบงงๆนิดหน่อยอะนะ แล้วตอนนี้ก็คือไม่มีทั้งรถไม่มีทั้งผู้หญิง แล้วก็พูดกับตัวเองว่า แค่เนี้ยเหรอ แค่หอมแก้มเนี่ยนะเขาพูดแค่เนี้ย แล้วเขาก็ขึ้นจักรยานแล้วก็ขี่กลับบ้าน <laughs> จบ ทุกคนก็จินตนาการเอาว่าต่อจากนั้นจะเป็นยังไง เขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้อะเพราะว่าเขาอาจจะรวยไง ก็เลยก็รถไปแล้วก็แล้วกัน หรืออาจจะมีโอกาสวันต่อไปเจอกันอีก อันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็เดาๆกันไปนะคะว่าอยากจะให้เรื่องต่อจากนี้เป็นยังไง หรือคิดว่าเรื่องต่อจากนี้จะเป็นยังไง มันก็สนุกดีนะ หวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนิดๆน้อยๆหน่อยๆ จากการอ่านเรื่องวันนี้ของโบ๊ทนะคะ หรือเป็นการบันเทิงก็ว่ากันไปนะทุกคน ใครที่ตั้งใจฝึกฝนโบ๊ทก็ขอให้ทุกคนได้ความพัฒนานะคะ ได้ความพัฒนา โบ๊ทนึกภาษาไทยไม่ค่อยทันนะ ฝึกกันต่อไปนะคะ แล้วก็วนเวียนกลับมาฝึกกับโบ๊ทอีกเรื่อยๆนะโบ๊ทก็ยังฝึกของโบ๊ทอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยแหละนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย Have a nice day. Bye.